ตัวหนึงว่าซั่น โอ้ยเอาแม่ก็บ่มีเงินดอกว่าซั่น
อ่า
บ่ได้เอาเงินเดี๋ยวนี้
อ่าสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมครับนะตามแนวทางของพระธุดงค์เช่นเคยครับ มื้อนี้นะครับพอกันอยู่ที่ อ่าวัด พระธุดงค์ เมืองลาวครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเพิ่นกำลังเริ่มสร้างวัด ใหม่เฮ็ด อ่าพระศิวลีขึ้นแล้วก็ถวายมื้อนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้เลขมื้อนั้นเนาะอืมปู่เพิ่นบอกว่า ดอกบัววางบนฝาบาทนะครับเนาะ เอฟ ซี ผม ต่างคนก็ต่างตีไก ตีกันไปต่างๆกันนะแต่ว่า ทางคนเน้นๆคือเป็นศูนย์สามสามศูนย์นะครับเด้อแต่ว่ากากบาท อ่ากายอยู่ขันน้ำมนต์ก็ได้พากันตีสี่สี่ศูนย์ครับแต่ว่าบ่ได้ลงให้เนาะครับเนาะ อันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมนะ ครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
อ่าสวัสดีครับผม
อัน
ครับ
คือจังบ่ฝันล่ะเนี่ย
หืม
บ่ฝัน
บ่ฝันอีกเลยผมเนี่ยเป็นยังไง
เอา มาตามแนวทางแม่น้อย
เออครับผม
เนาะ
บ่ฝันจักเที่ยฝันแต่แก่ให้ฟังพุ่นล่ะ
โอ
โยมแม่พ้ระธุดงค์นะเพียงเด้อ
อืม
ครับอืมอันนี้เป็นโยมแม่ของพระธุดงค์
อ่า อ่า
ครับ
แต่ว่าบ่ฝันนี่จักเที่ย
เอาบ่ฝันเลยบ่แม่
บ่
ฝันจะได้ปลาทูผุนติ
เออฝันแต่ได้ปะทูแล้วเลยแหม
ได้หรอบ่แม่
ก็จังว่า
โอ้
บ่ฝันจักเที่ย
อ้าวบ่ฝันซ้ำอีกจักเทีย
อืม
โอ้
บ่ฝันนี่จักเที่ย
อืม
มันทำวิธีกับบ่กับบ่ฝันมันก็ได้ก่อนวิธีเนาะ
โอ้ เออ
อาได้ก่อนพิธีมื้อนั้นเนาะแม่เนาะ
ได้ก่อนวิธีอืม
อืม
บ่ฝันจักเที่ยเอา
เป็นจังไดเนาะฮะ
มันจังได้
คือได้ปลาทู่แล้วกันแล้วเลย
สั่นแล้ว เออแต่เขาเอาปลาทูให้พุ่นน่ะ
อ่า
เออ
ก็แล้วเลย
อืม
เลขมันสิได้แต่ว่าแม่
จังว่า
อืม
อืม โอ้ อืม
ว่ามันเฮ็ดเฮ็ดจังได้แล้วว่าซั่นเนาะ
เออ
เอางานอ่ามอบพระศิวลี
ใช่ปะ
เออ
อ่าแม่กับบ่ฝันแมันบ่เพิ่นบ่มาบอกผู้มาบ่มาบอกเลย
บ่ บ่ บ่บ่ฝันบ่หยัง
อืม
มิดซีรี
อ่า
อืม
อ่า
โอ้ว่ามันได้บุญไปนี้ก็หมดระบบแม่
จังว่า
อื
มันไปทางไหนแล้ว
ม ของหันที่จัง
อ้าวแต่ว่ามันขึ้นว่านนี่มาจับขาอยู่เด้
เฮ้ย
เออ
ใครมาจับขาแม่
แต่เขาเขาเขามาเขามาเขามาจับเนี่ยจับเนี่ยโอ๊ย
โอ้ย
อามเว้ยกูตื่นว่าท่านว่า
โอ้มาจับ
ไม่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 ผู้ใดล่ะไม่จับกู ก็เลยลุกขึ้นมา อ้าวบ่มีหยังตัว
อืม
ทำไมจับ นอนไปอีกว่าหันได้รับดึงขาอีก
เอา
เอา แต่มันดึงกูเห็นหยังกูยังจะมาบอกเลยกูแน่ว่าสั่น
เป็นอย่างนี้
เออ
มาจับแอวมาดึงขา
ว่า เออ
ห่วย
คนมาหยอกนะ
มาหยอกตัว
เออกันพวกนี้วะที่แม่
เออ อันนั้นเป็นหยังจังมาหาหยอกหานั่นกูหานั่นกูว่าสั่น
เออ
อืม
กูเลยตื่นว่าสั่นว่า
โอ
เออ้
คือบ่มาบอกเลขกูน่ะ
เออ
มองมันสิได้เงินว่าสั่น
อ๋อ
ว่า ตั้งแต่มากับบ่กับบ่ฝัน
อืม
ก็บ่ฝันเลย
อืม
มิดซีรี
นิดดีดี
ไปทางไหนอ่ะ
อ๋อ
ไปใส่นอกวะที่
ไปทางไหน
อ
อื ม
ม อืมอืม
ให้ทางเจ้าปลาทูผุนมิตร
อืม
อ่อนซ่อน
เออเงินก็บ่มาเอา
อ้าว บ่
วาดถั่ว
มีแต่เอาห่อปลาทู
อืม
ตั้งไหนก็แม่ว่าเว่ารายละเอียดให้ฟังไหมดูปลาทูนี่
เนี่ย
เอาโว้ยอัน เขาก็ย่างมาย่างมาแต่ว่าคนก็นั่งเป็นกลุ่มกันอยู่หลายๆหม่องอื่นพุ่นล่ะ
อืม
ครับ
แกก็ย่างเข้ามา ย่างเข้ามาแล้วย่างมาหา ย่างมาหาแม่สั่นเอาปลาทูบ่พะนะ
อืม
อืมเอาบ่
เอาปลาทูหยังปลาทูทอดแล้ว
เออ
อ้าว
ตัวหนึงว่าสั่น โอ้ยเอาแม่ก็บ่มีเงินดอกว่าสั่น
อืม
ไม่ได้เอาเงินเดี๋ยวนี้เมื่อวันที่ห้ายังสิมาเอาพะนะ
อืม
ว่า เมื่อวันที่ห้าก็เป็นมื้อนี่
เออ
โอ้เหตุงานเนาะ
อ่า
ครับผม
วันที่ห้า ที่ห้าที่หก
ครับ
อ่าที่หาที่หกมือเตรียมงาน
อืม มิดเลย มิด เออมันไปเฮ็ดอันนี้แล้ว เพิ่นก็คือจังบ่ฝัน
อ๋อ
เพิ่นว่าจังไดก็บ่ฝัน บ่ฝันแต่ว่ามาหยอกหยอกอยู่
อืม
แต่หำบ่ฝัน
โอ้มาหยอกซื่อๆว่าฟัน
มาหยอกแบบเฮานอนบ่หลับแหม
อืม
อืม
นิ่งถ่วมยังเฮาวะติ
เฮานอนบ่ นอนบ่ทันได้หลับเลย
อืม
มันก็มาจับจับปึ๊บบด
อืม
หามเงยกูตื่น
<laughs>
มันผู้ใดล่ะมาจับกูท่านว่า
เออ
อ่า
เฮ้ยไม่หยอกกูเฮ็ดหยังคือบ่ให้บอกเลยกูสามตัวนี่เป็นหยังท่านบอก
อ่า
เออ
บอกว่า วันนี้ก็เลยนอนลง นอนลงกับจับขาเข้าไป
เออ
อ้าว มันจะจับไปสายท่านบอกว่า
อื ม
ลุกขึ้นมาแล้วมานั่งเขี่ยวหมากเสืออยู่โอ้ท่านบอก นี่มาหยอกเลยพี่
เอ้าอัน อัน อาจารย์เพิ่นมากระซิบบอกบ่แม่
บอกบอกบอก มิด
อืม อาจารย์กระได
เออ จันหลอดพ่อกะมาเมื่อวานนี่มิด
เออ
แต่บ่วางเลย
โอ้
ที่จะเพิ่นว่า
หึ
ซื้อ นะสี่เก้าเก้า
เอา เอาว่ากันให้ที่วางสัตว์
สี่เก้าเก้า
เอามันก็ตัวเก่าว่าหันตัวแม่
เออ
แม่ให้สี่เก้าสี่แม่นบ่
เก้า เออ
แม่นบ่
เออแม่นสี่เก้าสี่คือ มันเก้าสี่เก้า
เออ
เก้าสี่เก้า
เออ
โอ้เก้าสี่เก้าแม่ให้มาหัน
เออวันนี้เป็นตัวเก้าอีก
บ้านนี้เพิ่นเลยว่า เตือน สี่เก้าเก้า
โอ้สี่เก้าเก้า
อ่า เนี่ย โอ้ซื้อหลายเลยล่ะ
ฮะ
ซื้อหมดตั้งห้าพันคนได้เรา
ป้าดโถูกเด็กตัวนี้
อืม
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
โอ้
เลขเลขร่างแล้วก็ซื้อเลขบอกเรื่องเลขเลขใต้ดิน
อืม
อืม
เราซื้อ เลขลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อ
สี่เก้าเก้า
อืม
สี่เก้าเก้าเพิ่นซื้อวัดหาพันจริงไหม
มันห้าพัน
โอ้
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
ป้าดเพิ่นบ่บอกบ่แม่ว่ามาแต่ไส
แต่คนว่ามันได้ดีแหละนี่
อยู่นี่น่ะ
เอออยู่นี่ล่ะ
เพิ่นเกี่ยวกับพวกอยู่นี่บ่
อยู่ฟุ้มอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าแล่นเขา
อืม
ฮะ
มันสมองเลยสั่นเพิ่นว่า
โอ้
เฮ็ดมาเจ้าเจ้าสั่น
โอ้
มันก็เลยเสือ
ครับ
อืม
สี่ สี่เก้าเก้า
อืม
อืมเพิ่นบอกแม่ฟังอยู่
เรา เรา
ป้าโธ่ตัวเดียวนี่ห้าพันเลย
อืม
อืม
ซื้อหนักอยู่ตัวนี้
คือคักนะ
โอ้เพิ่นสิสร้างวัดคักตัวนี้
อืม
โอ้
อืม
เอาสำหรับปลาทูของแม่แม่แก่เข้าฝันแม่แปลไป มีคนมาแปลให้แม่ไป
อ๋ออ๋อ
ลูกหลานก็บ่ว่าจังไดบ่
เล่าเล่าให้ฟังก็เฮ็ดสิบางได้แล้วแต่ทูตตัวเดียวเขาว่า
เออ
คัน คือว่าน้องมันก็เป็นหนึ่งเนาะสั้น
อืม
อ่าตัวหนึ่งติ
เออมันก็มันก็เป็นหนึ่งมันตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
เสื่อน หนึ่งแปดหาวะ
เออ
ว่า
อืม
โอ้เขาเจ้าก็ว่าคือกันอยู่
อืมคือหนึ่งแปดหาจ้ะ
อืม
คำว่านั่นก็อ๋อศูนย์แปดหาศูนย์ห้าแปดเอ๊ะ
โอ
อืม
มี
้
สองอย่างนี่ละ
อืม
แต่ว่าซื้อเราเงียบเลยไหม
เงียบ
อืม
เงียบเลยว่าว่าฝันว่าอู้ไปว่าฝันไปว่าฝันมาว่าเกี่ยวไง
บ่เกี่ยวเลยติ
ซื่อๆอยู่นั่นน่ะ
เออ
ว่า
มันซื่อๆอยู่นั่น
ซื่อๆอยู่ว่าติแม่
อืม
อื
อ่า
ม
ตัวนักๆนี่คือเอ่อเพิ่นอาจารย์เพิ่นซื้อนี่คือ สี่เก้าเก้า
เออ ก็
สี่เก้าเก้าตัวเดียวตัวนี้นักๆประสันครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
เพิ่นบอกว่า สี่เก้าเก้า
อืม
สี่เก้าเก้ามาซื้อเลยฮะ แต่มันออกตัวนี้นั่นโอ้ โน้ค่ะคือกันเนาะ
โอ้เป็นยังไงแม่
เพิ่นก็ได้
ครับมันมาตัวนี้คักๆกว่าที่
เพิ่นซื้อ เออเพิ่นซื้อหลายเลย
โอ้
อืม
ห้าพันคนเนาะ
โอ้ตัวเดียวห้าพันบาท ตัดตัว
บ่เคยซื้อเลขหลายปานนี้จักเที่ยค่ะเพิ่นว่า
โอ้
ที่
อืม
โอ้บ่
แสดงว่าเพิ่นกำมันใจ
เพิ่นสิมั่นใจตัวเพิ่นจังซื้อปานนั้น
ครับ
อืมเพิ่นมานี่ว่าติแม่เพิ่นมาหาติเพิ่นมาเว้าให้ฟังมันบ่
เออคือนี่ละ
โอ้
มางานอยู่นี่ละ
อืม
แต่มื้อที่แรกคนละ
อื
ครับ
ม
แต่มื้อที่แรกคนละเมื่อวานนี่เพิ่นก็มา
อืม
เมื่อวานเพิ่นก็มา
อืม
อย่าซื้อเนี่ย ว่าบอกเพิ่นแม่นี่ว่าฝันเที่ยเดียวแล้วเลย